สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เรียกทรัพย์เข้าบ้าน 5 อัญมณี เสริมโชคลาภบารมี คลิปนี้นะคะมาเปิดรายชื่อ 5 อัญมณีเสริมโชคเรียกทรัพย์ในปี 2566 นี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับอัญมณีส่งเสริมดวงชะตาประจำปี 2566 นี้นะคะ เป็นการส่งเสริมในทุกเรื่องทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน สุขภาพ ครอบครัว ความรัก และโชคลาภต่างๆ นานาค่ะ มาเริ่มกันเลยที่อัญมณีชิ้นแรกก็คือ ไข่มุกนะคะ ไข่มุกเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ สื่อถึงความสง่างามใจเย็น อ่อนหวานเหมือนกุลสตรี ช่วยคุ้มครองปกปักรักษา ให้ผู้สวมใส่แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายค่ะ และยังสามารถช่วยให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ถัดมาอัญมณีที่2ก็คือ บุษราคัมค่ะ เป็นหนึ่งในอัญมณีนพเก้าเสริมเรื่องของโชคลาภ เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมเรื่องบารมีและวาสนา นำพาความโชคดี ความมั่งคั่งมาสู่ผู้ที่ได้ครอบครองนั่นเองค่ะ ถัดมาอัญมณีที่3ก็คือ ทับทิมนะคะ ทับทิมนั้นเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีอำนาจ ช่วยเสริมความเชื่อมั่นในตัวเอง และเพิ่มความเข้มแข็งให้กับผู้สวมใส่ค่ะ แถมทับทิมยังช่วยเสริมความมั่งคั่งร่ำรวย และอำนาจที่สูงส่งด้วยนะคะ อัญมณีที่4ก็คือ เพชรค่ะ ส่งเสริมเรื่องอำนาจบารมีเป็นหลัก เชื่อกันว่าเพชรจะช่วยให้ผู้ที่สวมใส่ มีชัยชนะเหนือคนอื่นเสมอ ช่วยคุ้มครองปกปักรักษา ให้ผู้สวมใส่แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะคะ นอกจากนี้เพชรยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอีกด้วยค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อัญมณีที่5ก็คือ ไพลินนั่นเองค่ะ ไพลินเป็นอัญมณีแห่งความจริงใจ ช่วยส่งเสริมในเรื่องของอำนาจ เงินทอง สามารถเรียกทรัพย์สินเงินทองได้อย่างไหลมาเทมาเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด 5 อัญมณี เสริมโชคลาภบารมีประจำปี 2566 นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ